ฮัลโหล สวัสดีค่ะ หมอดาว คุณหมอพริตตี้เองนะคะ เป็นหมอจริงๆนะ ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจหมอดาวพารวยในชาตินี้ by คุณหมอพริตตี้ เย่ค่ะ ก็ วันนี้เราจะมาพูดถึงกันเรื่องความรวยค่ะ หลายท่านบอกว่าอยากรวย ทำไมต้องทำเสียงหยาดด้วย นั่นสินะคะ แน่นอนค่ะ ทุกๆคนอยากรวย หมอเองก็อยากรวยค่ะไม่จริงหรอกค่ะที่ไม่อยากรวยอย่า แล้วก็อย่ามาพูดเลยว่า เฮ้ย ถ้ารวยแล้วไม่มีความสุขอย่ารวยเลย เฮ้ย คนละเรื่องกันนะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องราวของความรวยนั้น มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสุขไม่สุข นึกออกไหม มันเป็นคนละเรื่อง มันเป็นคนละปัจจัย ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากรวยเนี่ยตอนแรกเนี่ยตีโจทย์ให้แตกก่อนว่ารวยของเราเนี่ยคืออะไร รวยของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะ เหมือนกับว่าเราจะต้องมีเศรษฐกิจแบบพอเพียง เราจะต้องมีความพอเพียง ไอ้ความพอเพียงของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ฉันใดฉะนั้นค่ะ ความรวยของแต่ละคนที่แต่ละคนต้องการไม่เหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับว่าคุณให้คำจำโอลิพูด คุณให้คำจำกัดความกับคำว่ารวยเป็นยังไง คุณจำกัดความด้วยอะไร นะคะ ด้วยเงินทอง ด้วยมูลค่าของทรัพย์สิน ที่ดิน ทองคำ โฉนด อะไรต่างๆนานา มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจำกัดความด้วยอะไร นึกออกไหมคะ คุณจะจำกัดความเป็นนามธรรมหรือเปล่า อย่างเช่นนามธรรมคือความสุข คุณรวยความสุข หรือว่าคุณจะจำกัดความด้วยเป็นรูปธรรม ก็คืออย่างที่ทรัพย์สินที่บอกไป เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณจะบอกว่าคุณอยากรวยเนี่ย หมออยากให้คุณทบทวนก่อนว่าอะไรคือความรวยของคุณ สำหรับหมอ ตัวหมอเองนะคะ คำว่ารวยของหมอเนี่ย ก็แน่นอนก็คือถ้าแบ่งเป็นรูปธรรม ก็คืออะไรที่จับต้องได้ใช้ได้นะคะ กับนามธรรมก็คือสิ่งที่อยู่ภายในใจเป็นความรู้สึก เป็นความคิดนะคะ เป็น feeling เป็นอารมณ์ต่างๆนานา ของหมอเนี่ยก็คือถ้ารวยเนี่ยนะ ในแง่ของความสุขเนี่ย อันเนี้ยไม่ว่าจะเงินทองทรัพย์สินก็คือในฝั่งรูปธรรมมีไม่มีมากน้อยแค่ไหน เป็นหนี้เยอะแค่ไหนเนี่ย หมอไม่สนใจ หมอสนใจแต่ว่าทำยังไงก็ได้ให้ฉันเนี่ยรวยความสุข รวยในสิ่งที่รู้สึกดีกับตัวเอง รวยกำลังใจ รวยมิตรภาพ อันนี้เป็นหลักที่หมอยึดถือ เพราะว่าไม่ว่าทางรูปธรรมจะเป็นยังไงเนี่ย แต่ถ้านามธรรมก็คือทางจิตใจเราเนี่ย มันเต็มอิ่มอะ เราก็จะเข้มแข็งอะ เราก็จะไม่แบบเพ้อเจ้อ ไม่เว่น ไม่ใช้เงินเกินตัว นึกออกปะ คือบางครั้งเราเซ็งๆ เราโกรธๆ เราเหงาๆหงอยๆ เราใจเรามันไม่เต็มอิ่มอะ มันไม่รวยความสุขอะ เราก็ไปทดแทนด้วยสิ่งที่เป็นรูปธรรม ซึ่งมันไม่ใช่ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับหมอเองเนี่ย คือรวยความคิดความรู้สึกก่อน เอาให้มันเต็มอิ่มก่อน ในส่วนของรวยรูปธรรมเนี่ย หมอก็จะมีการกำหนดเอาไว้ว่าอย่างน้อยตอนนี้เนี่ย หนี้ที่สร้างขึ้นมาในแต่ละเดือน <laughs> แต่ละเดือนเนี่ย จะต้องมีพอที่จะชำระหนี้ แน่ๆ แต่ชำระเนี่ยพอเหลือแล้วมันเหลือมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หมอต้องมาทบทวนคิดกัน เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็คือว่าสิ่งที่อยากจะสื่อกับพวกเราเนี่ยใน บทแรกๆของความรวยที่ทุกคนอยากรวยกันเนี่ยให้คำจำกัดความกับมันก่อน ค้นหาตัวเองให้เจอก่อน คุณไม่ต้องเหมือนหมอ คุณไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร คุณเอาตัวเองก่อนว่าอะไรคือความว่ารวยของคุณ แค่ไหนที่คุณคิดว่าคุณจะรวย นึกออกปะ เพราะถ้าคุณไปเทียบกับคนอื่น มันงงๆ แล้วมันก็ไม่มีทางที่จะเหมือนกันได้ รวยของคนที่อยู่ในเมืองกับคนที่อยู่ต่างจังหวัดสบายๆ ต่างกันนะ โอเคค่ะ บทเรียนแรกของเรานะคะ บทเรียนแรกไหม จริงๆก็ไม่แรกนะ ก็หลายอันแล้วนะ แต่ถ้ายังไงนะคะ หมอจะขยันค่ะ <laughs> จะผลิตคลิปมานะคะ มาแชร์กันนะคะ บทเรียนแรกค่ะ สรุปของวันนี้นะคะ ตึง รวยนะคะ รวย อะไรคือคำว่ารวยของเรา นะคะ รวยอะไร รวยยังไง คิดก่อน แต่ที่แน่ๆ คุณต้องรวยทางด้านจิตใจ คือรวยความสุข และอีกอย่างเราค่อยมาเป็นรวยรูปธรรม ก็คือรวยทรัพย์สิน ซึ่งเดี๋ยวเราจะว่ากันในตอนต่อๆไปนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อน บ๊ายบายค่ะ